สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาชมแปดสามสี่ศูนย์ครับ ล็อกนี้น่าจะเป็นดินเหนียวนิดๆนะครับผม หางสี่โค้งห้าใบยี่สิบแปดนิ้ว กับรถไถแปดศูนย์สามศูนย์เอ้ยแปดสามสี่ศูนย์ หลงเทียบแล้วบานตะกล้อง อ้าว ล็อกนี้น่าจะใช้กำลังแบบเต็มที่นะครับเพราะว่า ทีมงานนี้เขาไถลึก ตากล้องได้วิ่งทางอ่ะ นี่มันหางบุกเบิกนะน้อง ไม่ใช่หางพรวนอะไรจะวิ่งเร็วขนาดนี้ โอ้รถยังไม่แห้งอะแค่ โอ้ จะวิ่งได้สุดจัดจริงๆครับ นี่แหละครับมันจะแม่นรถใหญ่เนาะ เอา ไปแล้วฮะ โอ้ยเสียที่แต่มันไงนี่แหละครับ โอ้ กดเกียร์ต่อไปแล้วอ่ะ โอ้ เอา ไปไม่ไหวกดกลับแล้ว แรงดีจริงๆครับแปดศูนย์เอ้ยแปดสามสี่ศูนย์ หกสูบเทอร์โบร้อยยี่สิบห้าแรงมา แรงดีมาก โอ้ เคยยางทายแต่อัน หางบุกเบิกมือนี้ได้มาแลนทายหางบุกเบิกครับ จะจวดจะแรงไปไหนลูกพี่เอ้ย โอ้เหยียบเข้าไป สะใจจริงๆครับ เดินตามไม่ไหว ต้องได้วิ่งนะครับ โอ้ ถือว่า ลึกอยู่ น่าจะมีสามสิบ สามสิบสี่สิบเซนได้ครับ เอาลงลึกกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะมาไถอีกอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นไถหลายรอบว่าซั่นครับ เอา อันนี้ทำของเป็นของตัวเองนะครับผมไม่ได้รับจ้างครับ รถใหญ่ๆอย่างนี้รับจ้างไม่น่าจะเหมาะนะครับ เพราะว่า เขาเจ้าคือสิบกล้าจ้างหรอกติ เพราะว่าไถเลือกจริงครับผม อือ ฟังเสียงสิ วิ่งไวจัดเลยอะ แป๊บเดียวสุดหัวงานอะ แบบนี้วันหนึ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยได้งานแน่นอน โอ้ไหวครับ ไปน้ำบ่ได้ เรียนเร็วโหด <laughs> ฮะ ถาเพิ่นมารอบนี้ก่อนครับเดี๋ยวให้ผมเศร้ามือแห้งจักน้อยก่อน